ค่ะคุณครูจากคลิปที่แล้วที่ปอยสอนคุณครูสร้างเนื้อหาการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเข้าเรียนได้ตลอดเวลานะคะ ก็คือเขาอาจจะไม่สะดวกเข้าเรียนมีดนะคะ เขาอาจจะตามงานใน Google Classroom นะคะ โดยคุณครูเนี่ยสร้างเนื้อหาไว้ให้เขานะคะ ชี้แจงว่าวันนี้เรียนอะไรเรื่องอะไรนะคะ เรามีการสร้างเนื้อหาแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการมอบหมายงานเพื่อให้คะแนนเด็กใช่ไหมคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ ปอยก็จะสอนคุณครู มอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ อันดับแรกค่ะคุณครูเข้ามาที่ Classroom นะคะ ห้องที่เราสร้างไว้นี่รายวิชาการงานใช่ไหมคะที่ปอยสร้างไว้ 2 ห้องนะคะ จากการคัดลอกใช่ไหมเดี๋ยวปอยเข้าไปห้อง6/1ก่อนนะคะ โอเค นี่ค่ะปอยจะให้ดูขออนุญาตให้ดูนะคะ นอกเหนือเรื่องแป๊บหนึ่งนี่ค่ะปอยลองให้เด็กๆเขาเข้ามา เราอยู่หน้า stream ก่อนนะคะคุณครูเห็นไหมคะ เด็กเขาก็จะมาโพสต์นะคะ เราก็สามารถคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์เด็กได้ เกิดจากการตั้งค่าที่ปอยสอนไปนะคะ นี่เด็กโพสต์เราคอมเมนต์หรือเราโพสต์เด็กคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ ได้ อันนี้คือเป็นหน้ากระดานเอาไว้โต้ตอบกับนักเรียนเวลานักเรียนมีข้อสงสัยอะไร จะลาจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาตรงนี้ก็ได้นะคะทีนี้ส่วนสำคัญเมื่อวานนี้นะคะที่เราอยู่ในเมนูนี้งานของชั้นเรียนเราสร้างในส่วนของเนื้อหาไปใช่ไหมคะนี่ ปอยก็ลองให้เด็กเข้ามานะคะ เด็กเขาก็จะมาคอมเมนต์เห็นไหมคะ ตรงนี้มันขึ้นคอมเมนต์ความคิดเห็นในชั้นเรียนนี่เห็นแล้วครับ นี่ครูก็เมนต์ตอบเด็กได้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลย วันนี้เราจะมอบหมายงานใช่ไหมคะ ที่ปอยบอก โอเค มอบหมายงานทำยังไง ก่อนจะไปมอบหมายงานปอยขอเพิ่มอะไรนิดนึงได้ไหมคะ ขอแนะนำเมื่อวานนี้อาจจะยังไม่ได้เจาะลึกเนาะ ในส่วนของโฟลเดอร์ Drive ของชั้นเรียนก็คือเกิดจากเป็นเอกสารที่เราส่งกันไปส่งกันมากับเด็กอะค่ะ เขาก็จะเซฟไว้ในนี้ มันก็จะอยู่ใน Drive ของเราค่ะ Drive ใน Google Drive เราอะค่ะนะคะ เขาก็จะสร้างโฟลเดอร์เป็น Classroom ป.6/1 งานทุกอย่างก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของปฏิทินก็จะคล้ายกับ Meet เลยนะคะใช่ค่ะ แต่ว่าเรามี Meet ของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณครู เรามีการสร้างห้องของเราไว้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราใช้แค่ให้เรารู้ไว้ว่าโฟลเดอร์ในชั้นเรียนเนี่ยอยู่ตรงนี้มันคือสะสมงานเก็บงานนะคะ ถูกเก็บไว้ใน Drive ของเราค่ะคุณครู ถ้าเกิดคุณครูตรวจแล้วนะคะ คุณครูก็ลบไปบ้างนะมันเต็มนะคะ <laughs> นะคุณครูเพราะเราสอนค่อนข้างหลายวิชาแล้วก็หลายชั้นเนาะโอเคค่ะ มา เข้าสู่เนื้อหาจริงๆของวันนี้สักทีนะคะ โอเค วันนี้เราจะสร้างงานมอบหมายงานให้เด็กนะคะ เรามาที่เมนูสร้างค่ะ อยู่ที่เมนูของงานในชั้นเรียนก่อนนะคะ งานของชั้นเรียน โอเค สร้างคุณครูมาตรงงานค่ะ ถูกต้อง มาตรงงานนะคะ เขาก็จะให้ใส่ชื่อ นะคะ ด้วยความที่ปอยเนี่ยสอนอิงหนังสือนะคะ วิชาการงานของปอยเนี่ย ปอยก็จะใส่ว่า กิจกรรม พัฒนาการทำงานนะคะ คำแนะนำคำอธิบายปอยก็จะใส่ว่าให้ นักเรียน ทำ ในหนังสือวิชาการงานอาชีพป.6 หน้า 11เด็กเขาอาจจะมองภาพไม่ออกใช่ไหมคุณครู เราสามารถถ่ายรูปนะคะ หรือจะเป็นไฟล์สแกน หรือจะเป็นไฟล์ใบงานแล้วก็แนบยังไงคะ คล้ายๆกับการสร้างเนื้อหาเลยคุณครู มาตรงเพิ่มค่ะ เพิ่มปอยเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ปอยไม่ได้อยู่ในปอยไม่ได้เก็บไว้ใน Google Drive นะคะ คุณครูจะเอาจาก Google Drive มาให้เด็กก็ได้ หรือว่าจะส่งเป็นลิงก์เป็น YouTube ก็ได้ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ความ พึงพอใจของคุณครู ของปอยเก็บไว้เป็นไฟล์นะคะ ในคอมพิวเตอร์ เป็นไฟล์รูปเนาะ ปอยก็จะอัปโหลดขึ้นมา นี่ ก็รออัปโหลดสักครู่นะคะ คุณครู รับทราบค่ะ ปอยจะคลิกเป็นนักเรียนสามารถดูไฟล์ก็พอ นี่ หรือคุณครูอยากทำสำเนาให้นักเรียนก็ได้ นักเรียนสามารถแก้ไฟล์ก็ได้ในกรณีที่เป็นไฟล์ Word อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปอยจะให้เป็นนักเรียนสามารถดูไฟล์นะคะ เมื่อเรา สร้างเสร็จแล้วคุณครูอย่าเพิ่งกดมอบหมายนะคะ คุณครู ตอนนี้เราทำคำสั่งนี้อยู่แค่ในป.6/1 นะคะ คล้ายๆกับเนื้อหาเลย เราต้องการส่งไปห้อง 6/2 เหมือนกัน ไม่ต้องเข้าไป 6/2 ให้เสียเวลาค่ะ เราติ๊กนะคะ ติ๊กถูกตรงนี้ ตรงสำหรับ 2 ชั้นเรียน เราติ๊กเลย เพื่อให้เขาได้รับงานเหมือนกันนะคะ โอเค ตรงนี้ช่างมันค่ะ เขาจะขึ้นให้อัตโนมัติว่าเป็นนักเรียนทั้งหมดนะคะ ส่วนหมวดหมู่คะแนนนะคะ เราก็ติ๊กค่ะ เราเลือกเป็นอะไรคะ ผลงานปอยสร้างไว้นะคะ ในคลิปนู้นนะคะ ปอยเลือกเป็นผลงานคะแนน 10 คะแนนค่ะ 10 คะแนนนะคะ วันครบกำหนดคุณครูจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ หรือจะใส่เพื่อให้เด็กเขาเร่งส่งงานก็ได้ แต่ว่าควรที่จะตั้งเวลาเป็นสักสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครู ไม่กระชั้นชิดเกินไปอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ปอยก็จะเลือกเป็น 30 กรกฎาคมหรือคุณครูจะไม่ตั้งก็ได้นะคะ เอาที่คุณครูสะดวกอะค่ะ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนน อันเนี้ยจำเป็นมาก เหมาะกับครูเต้ครูร่วมเก็บคะแนนในรายวิชานั้น เช่นครูหนึ่งกับครูบีมสอนภาษาไทยนะคะ ก็จะมีใบงานการวาดภาพระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูเต้ก็อยากจะเก็บคะแนนในส่วนของรายวิชาศิลปะครูเต้ก็ต้องเข้ามาอยู่ในห้องนี้ก่อนให้ครูบีมหรือครูหนึ่งเนี่ยเชิญเข้ามานะคะ แล้วก็มาสร้างเกณฑ์ของตนเองนะคะครูหนึ่งก็สร้างเกณฑ์ของครูหนึ่งไป มันสามารถสร้างเกณฑ์ ได้หลายเกณฑ์ค่ะ มากกว่า1เกณฑ์ก็ทำได้ครูหนึ่งอาจจะเลือกเกณฑ์ของครูหนึ่งก่อนเดี๋ยวปอยจะทำให้ดู เกณฑ์การให้คะแนนเรากดสร้างเกณฑ์การให้คะแนนตรงนี้นะคะคุณครู โอเค ชื่อเกณฑ์ คุณครูต้องใส่ชื่อเกณฑ์นะคะ อย่างเช่น ของปอยนะคะ เป็นคะแนน ผลงาน ของคนหนึ่งอาจจะเป็นคะแนนผลงานภาษาไทยนะคะ คุณหนึ่งก็สร้างไปครูเต้ก็สร้างเพิ่มก็สร้างเกณฑ์เพิ่ม แล้วก็บอกว่าคะแนนผลงานในส่วนของศิลปะอะไรเงี้ย คะแนนศิลปะอะไรเงี้ยค่ะ สร้างเกณฑ์ขึ้นมาเป็น2เกณฑ์เพื่อเก็บคะแนนเด็กนะคะ1งานสามารถเก็บได้2วิชาเลยแบบนี้นะคะ ถ้างงนะคะ หลังไมค์ถามปอยได้นะ เดี๋ยวปอยทำให้ดูก่อน ของปอยไม่มีใครมาเก็บคะแนนร่วมนะคะ ปอยเก็บคนเดียวนะคะ ก็สร้างแค่1เกณฑ์ โอเค เราจะเริ่มตั้งแต่10ค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้การให้คะแนนจากมากไปน้อยนะคะ คุณครูต้องตั้งจาก10ก่อน ถ้างานคุณครูเริ่มจาก20คุณครูก็20 19 18 17คุณครูก็ไล่ลงมา แต่ปอยเป็น10คะแนนนะคะ ชื่อระดับนะคะ ต่อมาเป็นชื่อระดับ คุณครูจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าคุณครูอยากสร้างแรงจูงใจ เสริมแรงให้เด็กเขารู้สึกกระตุ้นเขาเขาหู10แปลว่าดีเลิศ ดีที่สุดใน3โลก ดีมาก ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ใส่ไปอย่างเช่น ดีมากนะคะ เสร็จปุ๊บ คุณครูต้องไล่มาค่ะ เพิ่มระดับคุณครูเพิ่มมา เขาได้9ชื่อระดับเป็นอะไรคะ ดี อย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ไล่จากมากมาน้อยนะคะ ปานกลาง พอใช้7นะคะ พอใช้อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่เราตั้งเกณฑ์นะคะ หรือจะไม่ใส่ชื่อระดับก็ได้ ครูก็ใส่เป็น10 9 8 7 อะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วก็คุณครูก็กด ในกรณีที่ใน1งานเก็บคะแนน2วิชา แบบที่ปอยยกตัวอย่างเป็นครูเต้เก็บกับงานภาษาไทยใช่ไหมคะ ครูเต้ก็กดเพิ่มเกณฑ์ก็ครูเต้อาจจะเขียนว่า วิชาศิลปะ ครูเต้ก็สร้างเกณฑ์มา10ชื่อระดับอะไรไม่ใส่ชื่อระดับก็ได้10 9 8 7เงี้ยค่ะครูเต้ก็สร้างมาเสร็จปุ๊บ นะคะเดี๋ยวปอยใส่ก่อน เขาบังคับให้ต้องใส่นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะเต้ก็สร้างเกณฑ์ในส่วนของวิชาศิลปะไป นะคะ อันนี้ก็ของครูหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืองาน1ชิ้นเก็บได้2วิชาอย่างที่ปอยบอกนะคะ ก็จะสะดวกสบายกับทั้งคุณครูเต้แล้วก็ คุณครูหนึ่งครูบีมอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องแบบมาถามกัน เราก็สร้างเกณฑ์ของเราไว้นะคะ เราแค่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มของเขานะคะ จากนั้นคุณครูก็กดบันทึกค่ะ นี่คุณครูก็กดมอบหมาย กดมอบหมายเลยนะคะ หรือถ้ายังไม่พร้อมที่จะมอบคุณครูบันทึกไว้เป็นฉบับร่างคล้ายๆกับเนื้อหาเลยก่อนก็ได้ อันนี้ปอยจะมอบหมายเลยนะคะ ถ้าคุณครูบันทึกเป็นแบบร่างไว้อะเด็กจะยังไม่เห็นนะคะ นี่มาแล้วคุณครูเห็นไหมว่าอะไรขึ้นนี่กิจกรรมพัฒนาการทำงานขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ มอบหมายไปแล้ว4นี่คลิกดูได้เห็นไหมคะมอบหมายไปแล้ว4หมายความว่าเด็กที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยค่ะตอนนี้มี4คนมอบหมายไปแล้วมอบหมายก็คือสั่งงานไปแล้วค่ะส่งงานไปแล้วแต่เด็กเขายังไม่ส่งกลับมานะคะส่งแล้ว0เดี๋ยวปอจะทำให้ดูว่าถ้าเด็กเขา ส่งงานกลับมาเนี่ยที่หน้าจอจะขึ้นว่าอะไรเดี๋ยวกลับมาที่ห้องเรียน 6/1 ก่อน มาตรงงานของชั้นเรียนก่อนนะคะ